ธีรศิลป์แดงดายกมาจังหวะนี้สารัตเปิดเข้าไปธีรศิลป์แดงดา
Sport108 เจาะประเด็นนะครับวันนี้คงต้องคุยกันถึงเรื่องราวของหัวหอกทีมชาติไทยนะครับเมื่อช้างศึกไร้ธีรศิลป์แดงดานะครับต้องยอมรับว่าธีรศิลป์แดงดาแม้อายุอานามจะ30กว่าเข้าไปแล้วแต่เขาก็คือนักเตะคนสำคัญผู้ผลิตสกอร์สำคัญให้กับทีมชาติไทยได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งในการแข่งขันฟุตบอล AFF มิตซูบิชิคัพอิเล็กทริกที่ผ่านมาธีรศิลป์แดงดาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นรุ่นพี่ที่ทำให้น้องๆเรียกประตูในช่วงเวลาที่สำคัญหรือแม้กระทั่งการกลับมาเล่นในไทยลีกนะครับมุ้ยก็ยังเป็นกำลังสำคัญของ BG ในช่วงเวลาที่ BG กำลังจะเจอวิกฤตแบบนี้นะครับในการแข่งขันฟีฟ่าเดย์คราวนี้นะครับมุ้ยธีรศิลป์แดงดาขอพักก่อนนะครับเพราะว่าด้วยร่างกายที่ล้ามาจากเกมในลีกรวมถึงอายุอานามที่ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้พอมาถึงทีมชาติไทยมีคำถามตัวโตๆเลยครับว่าพอไม่มีธีรศิลป์แดงดาแล้วใครที่จะขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยแทนพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับซึ่งจริงๆแล้วคำถามเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาไทยเราก็จะมีกองหน้าคนหนึ่งแล้วก็อยู่ยืนยงได้ทีละ10 ปีหรือ1ทศวรรษไม่ว่าจะเป็นยุคของปียพงษ์ผิวอ่อนยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาถึงยุคของธีรศิลป์แดงดา หลังจากหมดยุคของธีรศิลป์แดงดาซึ่งก็เชื่อว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับก็จะต้องมีหัวหอกคนใหม่ที่ขึ้นมายืนเป็นศูนย์หน้ากำลังสำคัญของทีมชาติไทยแทนนะครับ คราวนี้ในฟีฟ่าเดย์มันจึงเป็นบทพิสูจน์สำคัญนะครับของกองหน้าดาวรุ่งของไทยนะครับซึ่งมาโน่โพกิ้งเรียกผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ามา3คนในวันที่ไม่มีพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับคนหนึ่งก็คือปรเมศอาจวิไลนะครับที่มีผลงานมาจากในการแข่งขัน AFF ที่ผ่านมานะครับยิงประตูสำคัญนะครับอีก2คนเป็น2คนที่อยู่กับทีมชาติไทยมาโดยตลอดแต่ใน AFF ไม่ได้เล่นเพราะว่าเดินทางไป ฝึกซ้อมที่เลสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับนั่นก็คือสุภชัยใจเด็ดกับสุพนัทเหมือนตานะครับทีนี้หลังจากเดินทางกลับมาจากเลสเตอร์นะครับสุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตาแสดงให้เห็นว่าความแตกต่างระหว่างก่อนไปกับหลังไปของเขาเปลี่ยนไปมากครับการได้ไปฝึกกับทีมอาชีพในอังกฤษสุภชัยแข็งแกร่งขึ้นมากคมมากนะครับสุพนัทได้รับการยกย่องสูงมากว่านี่คือผู้เล่นที่จะมาแทนธีรศิลป์ในอนาคตหลายคนมองแม้กระทั่งว่าสุพนัทไม่ควรจะไปเจลีกด้วยซ้ำเขาควรจะพาชั้นไปถึงยุโรปกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถูกเรียกมา3คนนะครับสุภชัยสุพนัทและปรเมศอาจวิไลนาทีนี้แฟนบอลอาจจะอุ่นใจว่านี่แหละคือทายาทของธีรศิลป์แดงดานะครับวันนี้เรามาลองมาวิเคราะห์กันดูว่าในแง่ของ การถูกเลือกมานะครับ สุพนัทสุภชัยนะครับและปรเมศอาจวิไล ใครจะมีโอกาสแจ้งเกิดได้มากกว่ากันนะครับข้อ1นะครับถ้าหากว่าเลือกเล่นแบบหน้าคู่นะครับหน้าคู่แน่นอนว่าตัวเลือกสำคัญถ้าจะเป็น 4-4-2 นะครับหน้า2คนสุพนัทกับสุภชัยแทบจะไม่มีอะไรต้องปรับเลยนะครับในการเล่นกับบุรีรัมย์ทั้งคู่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับสุภชัยอาจจะเป็นหน้าเป้าที่เล่นลูกกลางอากาศก็ได้ลูกกับพื้นก็ได้ยิงประตูก็ดีสุพนัทจังหวะกระชากลากเลื้อยนะครับความคมในการยิงประตูทั้งคู่สามารถยืนคู่กันในแดนหน้านี่เป็นบททดสอบที่ง่ายที่สุดของมาโน่ โพลกิ้งเพราะทั้งคู่แทบจะไม่ต้องไปปรับตัวเข้าหากันเลยครับรู้หลับมองตารู้ใจว่าใครจะเข้าช่องไหนใครจะวิ่งไปทางไหนเพราะฉะนั้นถ้าเล่นหน้าคู่นะครับ สุพนัทสุภชัยน่าจะเป็นตัวเลือกแรกนะครับในขณะที่ตัวเลือกต่อมาก็อยู่ที่ว่าปรเมศอาจวิไลซึ่งนั่นอยู่กับเมืองทองจะถูกจับสลับคู่กับใครปรเมศจะยืนหน้าเป้าคู่สุภชัยปรเมศจะยืนหน้าเป้าคู่สุพนัทหรือ ทั้งคู่ จะ สลับกันแบบไหนสุภโชคเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามองว่าจะเล่นหน้าคู่นะครับสุพนัทสุภชัยนี่คือคู่แรกที่น่าจะอยู่ในการเลือกของมาโน่ โพลกิ้งในระบบหัวหอกคู่นะครับ ทีนี้ถ้ามาโน่ โพลกิ้งมองว่าการไปเล่นในเกมระดับตะวันออกกลางแบบนี้นะครับเราควรจะปรับมาเล่นใช้หน้าเป้าตัวเดียวนะครับ ถามว่าหน้าเป้าตัวเดียวนะครับทั้ง3คนเล่นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นปรเมศอาจวิไลก็ดีนะครับสุพนัทเหมือนตาก็ดีหรือสุภชัยใจเด็ดก็ดีนะครับเพราะว่าเรายังมีผู้เล่นริมเส้นที่มีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นปฐมพลก็ดีสุภโชคสารชาติก็เพิ่งจะกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับหรือจะทางเอาสุพนัทออกไปเล่นด้านข้างบ้างก็ได้เอกนิษฐ์บ้างก็ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยในหน้าเป้าที่มีประสิทธิภาพสุภชัยสุพนัท หรือว่าจะเป็น ปรเมศอาจวิไลใกล้เคียงกันนะครับดูจากจำนวนการผลิตสกอร์ก็น่าจะ มองเห็นว่าอ่ะใครถ้าเป็นหน้าเป้าเดี่ยวมันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่ากันนิดหน่อยนะครับอยู่ที่ว่ามาโน่จะเลือกใช้งานแบบไหนไปดูสถิติกันนะครับในข้อ3นะครับ จากผลงานการทำประตูในไทยลีกสุภชัยยิงไปแล้ว14ประตูเป็นนักเตะไทยที่ทำประตูได้มากที่สุดในไทยลีกเลยตอนนี้นะครับ รองลงมาคือสุพนัทเหมือนตา และตามด้วยปรเมศอาจวิไลสุพนัทยิง8นะครับปรเมศยิง5นะครับ3คนยิง26ประตูนี่คือการเลือกกองหน้าที่เรียกว่าจำนวนสกอร์รวมกัน26ประตูเนี่ยน่าจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในเมืองไทยในยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกเอาใครเล่นเป็นหัวหอกเดี่ยวของทีมชาติไทยผมว่าเลือกได้ทั้ง3คนนะครับอ่ะก็อยู่ที่ว่าใครที่เหมาะกับแท็กติกในเกมนั้นๆมากกว่าในรูปแบบที่มาโน่ โพลกิ้งต้องการมากกว่ากันนะครับมาถึงอีกข้อหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลย ของดาวรุ่งทั้ง3คนนะครับซึ่งทั้ง3คนอายุก็อยู่ประมาณสักไม่เกิน25มากสุดน่าจะเป็นปรเมศรองลงมาก็สุภชัยสุพนัทเหมือนตาเป็นเด็กที่สุดนะครับและเป็นโอกาสสำคัญที่สุดเพราะว่าการที่ไม่มีพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาและมันยังไม่ได้เป็นเกมถึงขนาดที่เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หรือฟุตบอลเอเชียนคัพนี่เป็นเกมฟีฟ่าเดย์ที่มีความสำคัญอยู่พอสมควรเป็นเกมที่ใหญ่กว่าระดับอาเซียนถ้าเอานักเตะในกลุ่มเหล่านี้ดาวรุ่งหรือว่าอายุไม่มากนักไปเล่นระดับอาเซียนเราอาจจะไม่เห็นอะไรเท่าไหร่เพราะว่าด้วยประสิทธิภาพของทีมชาติไทยก็เหนือกว่าทีมอื่นๆแต่คราวนี้เอาละครับเมื่อต้องขยับไปเล่นในเกมระดับตะวันออกกลางเจอ UAE เจอซีเรียจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคนที่จะมาแทนพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา จะเป็นสุพนัทเหมือนตาจะเป็นสุภชัยใจเด็ดหรือจะเป็นปรเมศอาจวิไลเราขึ้นไปถึงระดับเอเชียหรือยังนะครับตัวแทนของทีมชั้นนำในเอเชีย UAE ซีเรียเหล่านี้ก็คือทีมที่ประสิทธิภาพสูงมากที่จะเข้ารอบลึกๆในเอเชียนคัพหรือว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของเอเชียถ้าหากว่านักเตะในกลุ่มนี้ทั้งสุภชัยสุพนัทหรือปรเมศฝากผีฝากไข้ได้ในอนาคตถ้าหากว่าพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจะเหลือเวลาในการเล่นทีมชาติอีกไม่มากนักนักเตะเหล่านี้จะขึ้นมาทดแทนได้เพราะฉะนั้นฟีฟ่าเดย์คราวนี้นะครับจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าทายาทของ พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจะเป็นใครใน3คนนี้ครับ